ก อีพอมาแต่ใส มีคนเป็นหยังบ่
โอ้โหให้ไปห้องร้านเฮ็ดหยัง
แต่ว่ายายน่ะรับไปผุนยายรับไปศูนย์แล้วลูก กูซีบเบิ่งแล้วคนไข้นะให้เรากูซีบมาวันนึงเด้ เฮ้ย ไปเบิ่งว่าคนเป็นลมนะ แจ้งมันแน่ว่าเจ้าของบ้านเป็นลมอยู่พุ่น ให้เขาซอยบ่
โอ้ย
บางเดียวว่าต้องเข้าไปหรอก
บ่ต้องเข้าไป
เอาปล่อยงานกำลังด่วนระวังเตาแก๊สนะบี้
เตาแก๊สเด้อ
ปล่อยมันปล่อยมันอาชีพเก่ามันอยู่ในสายเลือดปล่อยมันโลด ย่านแต่เตาแก๊สระเบิดเท่าไรทั้งนี้ ยายจันไปซอยบางคนไข่นะไป ไปให้เราอยู่สถานที่โล่งๆเลย เอาละเขาโฮมน่ะอยู่สถานที่โล่งๆเลย ยิ่งสูงยิ่งขั้วก่อนอย่าต้องแกระเบิด
ผ่านแล้วก็จอดมาถอนเนาะ
แม่นมาต่อทับผุนก่อนเพราะว่าทั้งแกอยู่นั้น อ้าวซอยกันซอยกันหลากสายถึงต้องแล้ว
พันลาดจะเข้าไปเด้อพันลาดเอ้ยมันให้เตะ
บ่เป็นหยังมันไปซอยหลากสาย
มันคือซอยหลากสายเสร็จแล้วมันเมาแห้งนะ
บ่มันสิอยู่ฟังนี่แหละ อีพอแป้งเนี่ยเข้าไปแล้วระวังแก๊ส ฮะ แม่นบ่
ไม่ไหวขนาดเลย